สวัสดีครับอาจารย์เจมส์ แปดจี เลขชีวิตดี แปด อย่างนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในวันพฤหัสในช่วงของสงกรานต์นะครับ คุณมีที่เรามีทาง คุณไม่มีทั้งที่ทั้งทางเรามีวิธีการที่จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จในเรื่องของตัวเลขอสังหาของคุณครับ วันนี้นะครับอาจารย์เจมส์มีหลาย ๆ ตัวเลขสมอสองสมองหลายหลายล้านตัวมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ที่จะมาแบ่งปันและก็อยากให้ทุกคนรู้ก่อนรวยกว่านั่นเองนะครับ นั่นก็คือบ้านเลขที่ หกสิบสี่ ครับ บ้านเลขที่ หกสิบสี่ เป็นบ้านมั่งมีสีสุขครับ บ้านนี้นะครับจะขึ้นเป็นมั่งมีสีสุขกับคนที่เกิดวันศุกร์และคนที่เกิดวันพุธ และก็คนที่เกิดวันพุธราหูกลางคืนนั่นเองครับ บ้านนี้จะสวยงามสง่าดูมีรสนิยมมักเป็นบ้านเด่นดัง มีเพื่อนฝูงมาเยี่ยมมากมายเลยทีเดียวนะครับ เข้าเข้าออกออกนะครับ แล้วก็บ้านนี้เด่นดัง แล้วก็ความรู้เป็นคนที่ความรู้ความสามารถ แล้วก็การทำงานต่างๆ นั้นจะเป็นคนที่มีวาทศิลป์เก่ง การค้าการเขียนเก่งนะครับ แล้วก็บ้านนี้นะครับมักจะมีสิ่งแปลกๆที่เข้ามาอย่างธุรกิจแปลกๆ แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ไม่จำเจ แต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นก็ทำให้เราเป็นคนที่ไม่เป็นตัวของตัวเองได้เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีความลังเลเอ้ออ้าทำให้ราคาเสียได้เหมือนกันครับ บ้านนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนที่เกิดวันศุกร์หรือว่าเป็นคนที่เกิดราหูหรือวันพุธนะครับ อาจารย์เจมมีตัวเลขที่เป็นกระแสแล้วก็เป็นแรงดันแล้วก็เป็นพลังเพื่อที่จะเป็นแรงเคลื่อนจากภายนอกให้กับคุณครับณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภนะครับพญานาคเก้าเศียรสามพิภพบาดาลปัตตภีสวรรค์นะครับเพื่อที่จะให้พลังกระแสและก็พลังของสิ่งสิ่งนั้นที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้ทันทีเป็นบ้านแห่งบ้านเสริมสุขนะครับและก็นี่นะครับคือจตุรทิศนะครับทั้งสี่ทิศของท่านท้าวเวสสุวรรณอยู่ชั้นจาตุมดึงจากสวรรค์มาสู่มนุษย์ทำให้เปิดคลังสมบัติของคุณได้อย่างง่ายดายแล้วก็รื่นสำเร็จเร็วนั่นเองนะครับและก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือพระยาครุฑจักรพรรดิราชาโชค เจ็ดเก้าแปดหกห้า เพื่อที่จะให้คุณสามารถที่จะเร่งแรงรวยเร็วราบรื่นสำฤทธิ์สำเร็จศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนั่นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายนอกคุณสามารถดึงได้ด้วยสามสิ่งนี้อยู่ภายในนะครับ วันนี้อาจารย์เจมส์มีตัวเลข หกสิบสี่ นั่นคือความมั่งมีสีสุข อยากจะให้ทุกคนนะครับมั่งคั่งมั่งมีสีสุขกันทุกๆคนนะครับ วันนี้อาจารย์เจมส์ แปดจี เลขชีวิตดี แปด อย่าง ผู้ให้คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ แพน Winner Estate Professional Consult ด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ วันนี้นะคะ แพนก็จะมาให้คำปรึกษาสำหรับผู้ซื้อนะคะ ในช่วงนี้เองนะคะ ก็มีผู้ซื้อหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่กำลังมองหาคอนโดเพื่ออยู่อาศัยนะคะ การที่เรานะคะจะซื้อคอนโดเพื่ออยู่อาศัยนะคะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้เลยนะคะ ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับคอนโดนั้นๆค่ะ ท่านจะทราบเกี่ยวกับข้อมูลคอนโดนั้นๆ ได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะเรียกว่าในเรื่องของออนไลน์นะคะ ก็จะมีสื่อออนไลน์ให้เราเรียนรู้ศึกษาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เราสามารถเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคอนโดหรือในโครงการที่เราต้องการนะคะ ว่าคอนโดนั้นนะคะ มีรายละเอียดคอนโดยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจะทำให้ตอบคำถามของเราได้เบื้องต้นส่วนหนึ่งนะคะ ว่าเราต้องการที่จะไปซื้อคอนโดนั้นหรือย้ายไปอยู่ตรงคอนโดโครงการนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะคะค่ะ และมีอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ท่านจะสามารถรู้เกี่ยวกับข้อมูลคอนโดที่ท่านต้องการซื้อได้นะคะ ก็คือท่านสามารถปรึกษานายหน้าอสังหาริมทรัพย์ได้ค่ะ โดยเฉพาะนายหน้าที่เรียกว่าเป็นนายหน้าในพื้นที่หรือดูแลโครงการนั้นๆ โดยเฉพาะเจาะจงนะคะ ก็จะสามารถให้ข้อมูลกับท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ ว่าข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละโครงการนั้นมีอะไรบ้างนะคะ และ พอพอทราบแล้วก็จะช่วยให้ท่านสามารถวิเคราะห์ตัดสินใจได้นะคะ ว่าคอนโดนั้นๆ ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ท่านต้องการซื้อหรือเปล่านะคะค่ะ และนะคะ ในเรื่องของงบประมาณสามารถแจ้งกับทางนายหน้า หรือความต้องการใดๆ ก็สามารถที่จะพูดคุยได้ จะทำให้ท่านได้ทรัพย์ตรงกับความต้องการมากที่สุดค่ะ อย่างแพนเองนะคะ ก็จะเชี่ยวชาญชำนาญในส่วนของโซนฝั่งธนบุรีนะคะ ในโซนของวงเวียนใหญ่พระรามสองหรือไปทางจรัญด้วยนะคะ ครอบคลุมในพื้นที่ฝั่งธนทั้งหมดเลยค่ะ คุณมีที่เรามีทาง คุณไม่มีทั้งที่ไม่มีทั้งทาง แพนมีวิธีการให้ค่ะสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาซื้อขายในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ สามารถติดต่อตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ